สวัสดีพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่อยู่ที่นี่แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะครับขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการจัดเวทีเสวนาวิชาการที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่ทักทายพี่น้องที่ดูการถ่ายทอดสด ทางบ้านนะครับขอเสียงดังๆสักหน่อยนะ ก็ต้อนรับสู่วงเสวนาการจัดเวทีสัมมนาวิชาการนะครับที่โรงแรมอุดรโฮเทลที่นี่นะครับมีพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจากหลายจังหวัดมาให้กำลังใจที่จังหวัดอุดรแห่งนี้ทักทายพี่น้องจากจังหวัด สระบุรีด้วยนะครับพี่น้องพันธมิตรสระบุรี พี่น้องพันธมิตรจากโคราช พี่น้องพันธมิตรจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ <laughs> เสียงดังนะ พี่น้องพันธมิตรจากร้อยเอ็ด ไอ้นี่บางคนนี่ร้องทุกทุกจังหวัดเลยนะ <laughs> เลยไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนพันธมิตรจากขอนแก่นนะครับ พันธมิตรจาก สารคาม โอ้แล้วที่สำคัญเดินทางมาไกลนะครับพันธมิตรจากเชียงใหม่พันธมิตรอุบลพันธมิตรตาก ปทุมธานีนครปฐมนครนายก สกลนครก็มาเอาพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับ หลายจังหวัดก็เดินทางมาให้กำลังใจที่จังหวัดอุดร พอทราบข่าวว่าจังหวัดอุดรจะจัดเวทีจัดงานพันธมิตรหลายคนเตรียมความพร้อมที่จะเดินทางมาจังหวัดอุดรนะครับจังหวัดอุดรก็เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ของพี่น้องพันธมิตร เรียนพี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะครับนอกเหนือจากเวทีพันธมิตรแห่งนี้แล้ว นี่ไม่ใช่โฆษณาให้อะไรทั้งสิ้นข้างๆเราเดินแค่ข้ามถนนไปช่องตึกเดียวนะครับ ก็จะเป็นเวทีของคนเสื้อแดง ตอนนี้เขากำลังระดมพล เป็นการเปิดเวทีโกหกไปวันๆในขณะที่ เวที พันธมิตรจะมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ประเทศไทยให้สังคมไทยได้รับทราบนะครับดังนั้นนี่ วันนี้สองเวทีชนกัน มาดูข้อมูลมาดูข้อเท็จจริงคนหนึ่งพูดโกหก เวทีหนึ่งพูดโกหก เวทีหนึ่งพูดความจริงอยู่ในร่มอันไหนมันจะสบายกว่ากัน ทราบข่าวจากกรมอุตุที่อุดรธานีบอกว่าวันนี้พายุใหญ่จะเข้าที่อุดรธานีนะครับ <laughs> เขาเปิดเวทีกลางแจ้งจะเริ่มตอนค่ำๆโอ้มีหลายคนที่เป็นที่รักและเป็นที่ชังของพันธมิตรอุดรและพันธมิตรทั่วประเทศทั้งเฉลิมอยู่บำรุงก็จะมาจตุพรพรหมพันธ์หลายคนมา เอาโหต้อนรับดังๆหน่อย ก็ต่างคนต่างจัดกิจกรรมนะครับเราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะครับบนเวทีพื้นที่ประชาธิปไตยไปจังหวัดไหนพันธมิตรก็สามารถจัดเวทีได้ ในขณะเดียวกันเราก็จะไม่ขัดขวางการจัดเวทีของเขาเหมือนกัน แต่ที่สำคัญ เขาก็อย่ามาขัดขวางการจัดเวทีวิชาการของพวกเราเช่นเดียวกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ เอาละครับวันนี้มีวิทยากรหลายท่านเดินทางมาถึงนะครับมีทั้งแกนนำพันธมิตรทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองมีวิทยากรด็อกเตอร์หลายท่านที่จะมาพูดคุยวันนี้หยุดการเมืองเร็วปฏิรูป ประเทศไทย นะครับเราจะเริ่มกิจการตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ก่อนเข้าเวทีเสวนาวิชาการ เราจะเปิดเวทีโดยดนตรีนะครับเพราะว่าพี่น้องพันธมิตรแม่ยกพ่อยกหลายท่านนี่เมื่อกี้ก็ก่อนถ่ายทอดสดก็อุ่นเครื่องไปพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ให้ขยับแข้งขยับขา ให้เต้นกันให้หายเหนื่อยที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ กับน้าเสกก่อนสักครู่หนึ่งสักสามสี่เพลงนะครับปรบมือต้อนรับน้าเสกศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คารวะพี่น้องพันธมิตรอุดรธานีและพี่น้องพันธมิตรทั่วประเทศครับ ยินดีต้อนรับคาราวานพันธมิตร คนรักกันชอบกันร้อยเก้าสิบสามวันชุมนุมพันธมิตร คนรักกันชอบกันไม่ทอดทิ้งกันไปคาราวานพันธมิตร เสื้อเหลืองกันพร้อมหน้าเชิญพี่ป้าน้าอาช้าอยู่ใหญ่ คาราวาน อ้าวเชิญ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 ไปเหนือมันแต่ว่าเราไปเยี่ยมไปหาให้กำลังใจ น้ำพริกอ่อง สัญญาณมันกวนกันนะครับ คนรักกันชอบกัน ร้อยเก้าสิบสามวันชุมนุมพันธมิตร คนรักกันชอบกันไม่ทอดทิ้งกันไปคาราวานพันธมิตร พันธมิตรตะวันออกจัดที่ไรขอบอกว่ายิ่งใหญ่ คนท่วมท้นจนวิกแตกไม่ว่าจัดครั้งแรกหรือว่าครั้งไหน เมื่อไรมีเสียงนกหวีดพี่น้องบอกยังฟิตทึบทันใดตะวันออกข้าวหลามน้ำมะพร้าวอ่อนทะเลอย่างร้อนๆเป็นของฝากจากใจ
เอ้าเชิญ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 
อีสานบ้านเฮาเด้อหลายจังหวัดอำเภอได้เข้าใจ รับใช้นักการเมืองเลวช่วยกันถีบลงเหวให้เร็วไว พวกทักษิณมันกินชาติรู้ทันพวกอุบาทตั้งแต่นี้ไปไปเยี่ยมอีสานจำปาราบองหนึ่งไม่มีสองก็ต้องมีปิ้งไก่ โฮ คนรักกันชอบกันร้อยเก้าสิบสามวันชุมนุมพันธมิตร คนรักกันชอบกันไม่ทอดทิ้งกันไปคาราวานพันธมิตร ไปภาคกลางตะวันตกล้วนสุดยอดแม่ยก คนมีไฟ จะเหนื่อยเพลียเสียความรู้สึกยังมีจิตสำนึกเพื่อส่วนใหญ่ สู้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์แม่ยังสู้ยืนหยัดไม่ทอดใจ จัดแต่ละทีต้องมีสองวันเอาให้หายคิดถึงกันอย่างนั้นเลยหรือไร เอาเชิญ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  ล่องตายริมชายเลพี่น้องตายทั้งเพเข้าทุ่มเทใจ ยกขบวนแน่นขนาดขึ้นมาสู่กูชาติและสู้ขาดใจ รวมกันโคนทุนสามานเสียสละกล้าหาญเขาไม่กลัวใครกะไทยพุทธมุสลิมรวมกันสู้เหมือนเข้ายำน้ำบูดูร้อยจังหู้ใช่ไหม คนรักกันชอบกันร้อยเก้าสิบสามวันชุมนุมพันธมิตรเอ้า คนรักกันชอบกันไม่ทอดทิ้งกันไปคาราวานพันธมิตรเอ้าคนรักกันชอบกันร้อยเก้าสิบสามวันชุมนุมพันธมิตร คนรักกันชอบกันไม่ทอดทิ้งกันไปคาราวานพันธมิตร อ้าว ต่อไป จะขอร้องเพลงอันหนึ่งซึ่ง ฟูบอกเอาอยู่นะครับ เขาบอกว่าเอาอยู่ตอนนี้ ปอดประสบก็เตรียมเด้งไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ มันบอกว่ามันกลัว ภัยแล้งมากกว่าน้ำท่วมแต่ปรากฏว่าน้ำท่วมมาแล้วพี่น้อง หมดแล้วไรนาที่ข้าได้ทุ่มเททำอยู่ใต้น้ำจมบาดาล ที่หลับที่นอนมอนมุงบาน นิคมโรงงานท่วมชั่วพริบ ตา หมดเนื้อสิ้นตัวเต็นกลางปกหัวกันฝน ริน ข้าวจะกิน ก็สุดจะหา ของแจกชั้นดี บะหมี่มาม่า กิน เสื้อผ้าเปียกปอนลงนอนสันเขื่อนถนน แม้จะมืดมน ยังมีเทียนไข เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนอนหนาวไข่ วิบากกรรมคนไทยใครนอใครเล่าทำ นะ น้ำเหนือมันไหลบ่าน้ำฟ้าฝนเจิงนองน้ำทะเลหนุนกายกองสูงกว่าแผ่นดินที่เราเดิน พี่น้องไทยฟันฝ่ารวมชะตารวมเผชิญพินาศยับเยินสาหัสสา กัน บอกลูกบอกเมียพ่อจะไม่เปรียเสียขวัญ สติสัมปชัญญะยังมีขอบพระคุณชาวไทยน้ำใจดีขอบพระคุณน้องพี่ ซับขวัญซับน้ำตา ขอบพระคุณคนดีๆ ที่ท่านได้มาซับ ขวัญ ต่อเลยต่อเลย เอามอบเพลงต่อไปให้กับคนขายชาติหน้าดำๆจำได้ไหมว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร จอระ จอระ ครับจ ระกายอม ที่ข้าหุ่นเซน ยอมหมดทุกประเด็น คงหวังร่ำรวยกันใหญ่ เมื่อมีเงินทองก็ได้ขึ้น ราคาชาติหน้าบายบายเถิดเองไอ้คนไร้เกียรติศักดิ์ศรี แผ่นดินชาติไทยยอมให้เขมรย่ำยี ขายชาติสิ้นดี หาใครเทียมทัน ไอ้จรกาหน้าดำดินมอ จูงอีเนารูปหล่อไปงอพระยาละแวก ไอ้จรกาเขาว่ามันชอบแปลกแปลก ไม่ต้องเป็นคนแรกขอบคุณมากครับ น้ำสองน้ำสาม ก็พระยาคือนา หน้าเหลี่ยมกินก่อนแล้วนะ ไอ้จระกางาบตาม ถนัดสวมต่อก็จระกาสวาปาม น้ำมันใต้น้ำแหล่งก๊าซทะเล อ่าวไทย ไอ้จระกายอมเป็นขี้ข้า เขมรเอาอกเอาใจหุ่นเส้น เลยทำท่าขยับ ออกพรบกฎหมายมั่นคงกำราบ โรยไม้เรียกหมายจับแค่ขอช่องทางรถเดิน พันธมิตร เรามา สันติและอหิงสา อยากมาสลายก็เชิญที่เขมรรุกรานเองทำงกงก เงินเงิน มันน่าสรรเสริญจริงน้อยจอระกา เอ้า ยินดีต้อนรับพี่น้องพันธมิตร ทั่วประเทศด้วยหัวใจที่ซาบซึ้งและปลาบปลื้ม ภารกิจเรายังใหญ่หลวงนักพี่น้อง เก็บแรง กาย แรงใจเอาไว้นะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กำลังถูกล่วงละเมิด อย่างขนาดใหญ่นะครับ ไอ้จระกายอมเป็นขี้ข้า เขมรเอาอกเอาใจหุ่นเส้น เลยทำท่าขยับ ออกพรบกฎหมายมั่นคงกำราบ โรยไม้เรียกหมายจับแค่ขอช่องทางรถเดิน พันธมิตร เรามา สันติและอหิงสา อยากมาสลายก็เชิญที่เขมรรุกรานเองทำงกงก เงินเงินอับประยุทธ์เหลือเกินจริงน้อยจอระกาทุเรศทุรังเหลือเกิน แท้น้อยจอรากา เอาสามเพลงก่อนนะครับรอบนี้นะครับ กราบขอบพระคุณครับ
ปรบมือให้กับน้าเสกนะครับ ก็ยืดเส้นยืดสายหลังจากที่หลายท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดนั่งรถกันมาไกลนะครับ หลังจากนี้ไปจะเป็นเนื้อหาวิชาการล้วนๆนะครับพูดคุยเนื้อหาสาระกัน มีวิทยากรหลายท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ หลายท่านแกนนำก็เดินทางมาถึง อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ก็มาถึงแล้วนะครับ อาจารย์พิภพธงชัยลุงจำลองศรีเมืองอาจารย์ปานเทพอาจารย์พิชัย พี่ประพันธ์คูณมีพลเรือโทประทีป แล้วก็หลายท่านนะครับที่เดินทางมาวันนี้ ครับมา พบปะ พูดคุยกับพี่น้องพันธมิตรที่นี่นะครับ พี่น้องท่านใดที่เป็นเจ้าของรถกไก่คอควายหกหกสี่สองขอนแก่นนะครับ กรุณาไปขยับรถของท่านด้วยนะครับ พี่น้องเจ้าของรถกไก่คอควายหกหกสี่สอง จากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ไปขยับรถของท่านด้วยนะครับ พี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับช่วงต่อไปจะ เป็นวงเสวนาพูดเนื้อหาสาระที่มาที่ไปประเทศไทยอนาคตจะเป็นยังไง นะครับมีประเด็นที่วันนี้สังคมถกเถียงกันอยู่หลายประเด็น นะครับเรามีวิทยากรที่มาให้ความรู้เยอะมากนะครับ ช่วงนี้จะโยนเวทีให้กับผู้อำนวยการการเสวนานะครับพี่น้องปรบมือต้อนรับ พี่หมียุทธยงด้วยนะครับ
ครับ